กูไม่เคยทำไอ้เหี้ย
งานหล่อเขาเรียกงานหล่อ ตั้งตั้งตั้งโซนดิขึ้นไปตั้งโซนดิขึ้นไปตั้งโซนดิเฮ้ยขึ้นไปตั้งโซนดิ ขึ้นไปตั้งโซนไอ้เหี้ยมึงมึงอย่าอยู่หลัง
มันแดงหน่อยเอาไข่มันแดงหน่อยมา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 
ไม่รอก่อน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 
รอรอรอไม่ตั้งโซนไว้เฉยตั้งโซนไว้เฉยรอ
ไปเดี๋ยวมาดิ
โอ้ยเหี้ยแม่งความดันจะขึ้นแล้วไอ้เหี้ย
มาแล้วมันมาแล้ว
มามา
มามาเข้ามาแล้วชนหน่อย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 
ไปรับขึ้นไปรับขึ้นไปรับขึ้นไปรับ
เราดูดีๆนะว่ามันจะกลางไหนเราดูดี
เฮ้ยกักขวากักขวากักขวา กักขวาหลัง
เลยวันเลยวันเลย
กักขวาหลังกักขวาหลังกักดึงศพมาไปกักบ้านมันทะลุไปกักบ้านมัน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 เฮ้ยกักบ้านมันกักบ้านมันกักบ้านมัน
เอ้ยเอ้ยฟังฟังมึง
กักบ้านมันไอ้จัดมันจัดมันจัดจัด กักบ้านไม่ฟังกูกักบ้านมันดึงศพมาหน่อยดึงศพมาหน่อยดึงศพมาหน่อยกักบ้านมันไอ้เหี้ยฟังกูหน่อย เอ้ยอย่าประมาท
อุ้ยโดนตะกอเอ้ยชิบหายเหมือนจะซวยเหมือนจะซวย เหมือนจะซวยว่ะไอ้เหี้ย อุ้ยสูสีนะไฟนี้สูสีนะไฟนี้กลืนกันไม่ลงนะ
ไม่ไปไม่ไปไม่ไป
กลืนกันไม่ลงนะกลืนกันอุ้ยเหี้ยอย่างเยอะเลย
เฮ้ยมีเปลี่ยนมีดได้เปลี่ยนมีดได้เฮ้ยเปลี่ยนซุปได้
ไม่ไข่ว่ะไอ้เหี้ยเหมือนจะไม่ไข่ว่ะ
กูจะไม่ได้เกิดละ
ได้เกิดได้เกิดโอ้ยเหี้ย
ชิบหายตะกอทอนนี่
เอาศพประกาศบ้านมันเอาศพประกาศบ้านมัน
ไอ้เหี้ย กูโดนด่าแน่งานนี้ กูโดนด่าแน่
ไปแพ็คไปแพ็คไป
ใจเย็นใจเย็น
ดึงศพประมาณหน่อยดึงศพประมาณหน่อย
เฮ้ย control เพื่อนกลางหน่อย control กลาง
เฮ้ยตรงกลางหน่อย
โอ้โหคุยไม้เพื่อนอีกไอ้สัตว์เอ้ยสวย
สวยเพื่อนจุ๊บพี่ซ้อจุ๊บพี่ซ้อสวย
เอ้ยเล่นไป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 ใจเย็นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
ไอ้ดาบไอ้ดาบไอ้ดาบนี่ว่าดาบอีพ่อไอ้ลูกพ่อเองลูก ได้หนูพูดไม่ฟังใช่ปะดาบหนูพูดไม่ฟังใช่ปะ
ต้องทะลุว่าทะลุพอมัน
คือหนูพูด ตัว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  เดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบ ยืนยืนให้ยืนให้บุดบุด
ทะลุมันลืมมันเลย
สวยเอาสวย
บ้านมาแล้วต้องไปบ้านมาแล้วซอต้องไปบ้านมาแล้ว
โอ้ตายโอ้ยเยี่ยมุมลอย เพื่อนสั่งซ้ายซอวิ่งขวา เฮียโดนว่ะ โดนกักเยอะรอบเนี้ย ไม่ไข่ว่ะเฮียโดนว่ะ เดือดแน่ผมบอกเลยว่าเดือดแน่ เอาเอา
แค่แค่นั้นแหละมัน
เอาไปด้วยเอาไปด้วยเออขอบคุณครับ โอ้ยดีนะกูยังไม่ได้เข้าไปวงนั้นล่ะ เมื่อละหูอื้อ
เหี้ยอะไรเหี้ยกระจอกไอ้เหี้ยควายไหวป่ะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ยมึงยังไม่ไหวเลยไอ้สัตว์กระจอกไอ้เหี้ยควายไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ยควายไอ้เหี้ยเสี่ยวควายไม่เป็นเลยมึงไอ้เหี้ยกระจอกตัวกากเลยควายให้สัตว์ไม่มีอะไรไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ยแมงมาก